ครับก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ Billkin Space นะครับผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น1นะครับผมก็เป็นที่ที่จริงๆแล้วเราก็ ทาง Billkin Entertainment เนี่ย X กับทาง Sculpture นะครับผมเปิดเป็นเหมือนเป็น Experience Zone นะครับที่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาได้มาเดินดูได้มาถ่ายรูป แล้วก็มีตู้ถ่ายรูปเป็นเหมือนเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็จะมีห้อง2ธีมนะครับก็จะมี Relics Random Room นะครับก็จะเป็นตู้ถ่ายรูปแบบหนึ่งที่มันก็จะมีเหมือนเนื้อเพลง แล้วก็จะมีกิมมิคของมันนะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Golden Hours Room นะครับก็จะเป็นห้องที่ เป็นธีมเดียวกับแฟนมีตนะครับผมเรื่องของการจัดแสงและจัดม่าน
เออทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำไมถึงอยากเปิดตรงนี้ขึ้นมา
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าพอเราเริ่มทำบริษัททำเพลง แล้วก็กำลังจะมีแฟนมีตอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วอยากจะเหมือนกับว่าเพิ่ม experience อยากจะมาเจอทุกคนอยากให้ทุกคนเหมือนกับว่า
ไปชิดแฟนคลับ
ได้มาสนุกได้มาเหมือนกับว่าได้มามีประสบการณ์ร่วมกันที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันกับทางพี่ๆอะไรเงี้ยรวมถึงว่ากับทาง Sculpture ก็เลยคิดเป็นไอเดียของการเปิด space นี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้มาอยู่ในที่ที่เป็นที่ที่เราอยากจะจัดสรรขึ้นมา อยากให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าแฟนๆมาก็เหมือนได้มาเจอเราที่นี่เนาะ
ก็เราก็จะน่าจะแวะมาดูบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
ออกแบบดีไซน์เองเลยไหมคะ
มัน
ก็เป็นทาง Sculpture lead มาให้ แล้วก็มีการคุยกัน แล้วก็มีการเหมือนโยนไอเดียกัน คอมเมนต์กันอะไรเงี้ยครับก็เรื่องของ detail ทีม Billkin Entertainment ด้วยทีม Sculpture ด้วยก็ร่วม craft ขึ้นมาจนเป็น Billkin Space ครับ
พอได้เห็นแล้วถูกใจไหมคะ
ชอบมากจริงๆได้เห็นตั้งแต่ตอนที่มันเป็นแบบอะไรเงี้ยทั้งแบบไฟหรือว่าเนี่ยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันเท่แล้วมันก็แบบได้เป็นเหมือนที่เราอยากจะให้มันเป็นเลยแล้วก็สวยครับผมชอบครับ
อย่างนี้จะอยู่นานขนาดไหนคะหรือว่าอยู่
ก็จริงๆขึ้นอยู่กับ หลาย ๆ อย่างเลยครับ จริงๆยังไม่ได้คิดว่าจะแบบจะอยู่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่า อีก3วันไม่มีใครมาเลยก็เดี๋ยวเราก็ปิดได้เลยครับ เราปิดได้เลย แต่ถ้าเกิด ว่าคนยังมาอยู่เราก็รู้สึกว่าพอเราทำแล้วคนชอบอะไรเงี้ยเราก็ enjoy ที่เราจะเหมือนกับว่าคิดทำอะไรใหม่ ๆ ปรับเอ้ยเอาอันนี้ออกเสริมอันนี้ใหม่เพราะเดี๋ยวเราพอ ในอนาคตเราปล่อยเพลงใหม่ มันก็จะมีอะไรให้เรามาเล่นให้เรามาทำให้เรามาแบบลองสร้างพื้นที่นี้ให้มันสนุกขึ้นไปอีกด้วยอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่ามาแล้วมาซ้ำได้
มาแล้วมาซ้ำได้เพราะเดี๋ยวก็จะมีอาจจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทันเปลี่ยนไม่มีใครมาก็ปิดก่อนได้เลยครับ
แต่วันนี้แฟนคลับแน่นเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อย่าลืมเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ
ที่ถามนิดนึงพูดถึงโทนสีเลือกเป็นสีเหลืองกับสีทองเพราะว่า
ก็จริงๆหลักๆก็เป็นธีมของศิลปินด้วยหนึ่งนะครับหมายความว่าเราตั้งแต่เราทำอยู่ที่ค่ายอะไรเงี้ยออกมาเรารู้สึกว่าเราชอบโทนสีส้มโทนอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับพอเรามาทำแฟนมีตที่เป็นธีมของ Golden Hours อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการไล่เฉดของแสงโทนนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเกาะ ธีมนี้เข้ามาทำในพื้นที่นี้ด้วยครับ
ให้บิวกิ้นฝาก
ตัวเนื้อเพลงเหรอคะมีความหมายอะไรไหม
อะไรนะครับ
เนื้อเพลงที่เลือกมาไว้อะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็เป็นท่อนฮุกนะครับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับแต่ถ้ามีเพลงใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนท่อนไปเรื่อยๆแต่ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีใครมาก็ท่อนนี้ก็ไปได้เลยครับไปได้เลย อาทิตย์หน้าผมก็ไปติดห้องนอนได้เลยครับ
อ่าพูดขนาดนี้ให้ชวนแฟนๆดีกว่ารอดีกว่าจะอยู่นานๆ
อ่ะเชิญชวนแล้วกัน เชิญชวนเลยค่ะ
ครับก็ถ้าใคร
เนาะ
ว่างๆหรือว่าเดินผ่านมาเล่นสยามนะครับก็ เดินเข้ามาดูได้นะครับผม ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผมเดินเข้ามาดูได้เลยครับมาถ่ายรูปได้แบบตามสบายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก็จริงๆเราก็มีคุยกันว่าเราจะทำนั่นทำนี่เติมนั่นเติมนี่ระหว่างทางอยู่เรื่อยๆเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาถ่ายตู้ถ่ายรูปสองอันนี้ก็ได้เลยครับผมได้เลยครับยินดีมากๆครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมกินมาบุกมาด้วยตัวเองเลยอะไรเงี้ยมีปะ
ก็จริงๆมีคุยกับทางสารแนอยู่ด้วยครับ ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น ก็มีคิดบ้างแต่ว่าน่าจะเดินมาดูบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็ อยากจะแบบอยากเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากมาแล้วเราอยากจะสนุกอยากจะอยู่ในมูดที่เรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่ เริ่มเมื่อไหร่
อะไรนะครับคุณบีว่าไงนะฮะ
เริ่มเมื่อไหร่
ที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่
อ๋อ ก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมเปิดวันที่3กันยานี้นะครับผมมีตู้ถ่ายรูปเลยเลย ครับ
โอเค
อ่ะถามถึง Summer Sonic บ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
มาแล้ว
กลับมาจากญี่ปุ่น
โหดีมากดีมากดีใจมากดีใจมากแล้วก็เรารู้สึกว่า เราไม่เคยไป perform นอกประเทศมาก่อนแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับก็พอเราได้ไปแล้วก็ ได้เจอเป็นแฟนๆที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็มีส่ง DM มาหรือว่าพิมพ์อะไรมาเราก็ตื่นเต้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าที่จริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอไปถึงเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราได้รับการต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วมีคนที่ฟังเพลงเราอยู่ที่นั่นจริงๆมีคนแบบตามมาดูที่ Summer Sonic มีคนซื้อบัตรมาดูที่ Summer Sonic Extra อะไรเงี้ยเราก็ มันเหมือนเราดีใจแบบบอกไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า happy มากๆแล้วก็แฟนๆที่นู่นแบบน่ารักมากครับ
อืม
อย่างก่อนขึ้นเวทีตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะ
อืม
เหมือนพอไปอยู่ใน music festival ที่ก็มีศิลปินแบบระดับโลกเยอะอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เราเดินอยู่หลังเวทีเจอคนนั้นคนนี้เราก็แบบ
ใหญ่
โอ้โหตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนเราพอเราได้ไปดูโชว์ของคนอื่นแล้วทุกคนแบบเต็มที่มากทุกคนแบบทำโชว์ดีมากอะไรเงี้ยเรา ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
อืม
ตอนที่อยู่บนเวทีอะกินภาพที่มองมาเป็นความทรงจำแบบไหนสำหรับเรา
เหรอคือจริงๆอ่ะแฟนแฟนชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการฟังเพลงของเขาอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ได้ร้องตามหรือว่าไม่ได้แบบส่งเสียงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเขาก็จะสื่อสารผ่านทางอื่นเรื่องของการแบบชูมือหรือว่าการที่เขาแบบมองหน้าเราหรือแม้กระทั่งแบบบางคนแบบดูแล้วเขาก็แบบร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจเราแบบรู้สึกว่าเขาก็ enjoy ในรูปแบบในวิธีการของเขาอะไรเงี้ยครับ
เออไอ้นี่ตอนแรกตกใจไหมบอกไม่มีเสียงกรี๊ดไม่มีอะไรให้ได้ยิน
ก็งงนิดนึงครับก็งงนิดนึงออกไปแล้วก็แบบเฮ้ยฮัลโหล Summer Sonic แล้วก็กริบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็แบบเหมือนกับว่าพอลงมาใช่ก็ได้รู้ว่าเหมือนกับว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะไรครับ
เป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันแฟนๆให้กำลังใจแน่น
ก็ขอบคุณมากครับทั้งแฟนๆที่ญี่ปุ่นด้วยและแฟนๆแบบต่างประเทศที่ตามมาดูด้วยรวมถึงแฟนๆชาวไทยที่ไปแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของเราเหมือนกันที่เรามีโอกาสได้ไปทำอะไรที่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ไปทำเนี่ยพอได้ทำก็ ดีใจมีความสุขมากครับเราก็รู้สึกว่าอยากทำอีกอยากจะแบบพัฒนาอยากทำอะไรที่มันกว้างขึ้นไปอีกใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยครับ
เห็น เห็นเอาเพลงไปแปลงเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับก็จะมี part ของโชว์ที่จริงๆแล้วเราก็มีการ ทำเนื้อของเพลงกีดกันอะไรเงี้ยใน hook สุดท้ายให้มันเป็นเพลงเป็นเนื้อภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคิดลายประสานทำอะไรใหม่กับพีพีด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ดีที่แฟนๆแบบชอบเลยครับ
อ่ะเห็นมีตามไปดูโปรเจกต์ต่างๆด้วย
ใช่ครับก็มีแฟนๆแบบทำแบบรถ รถเหมือนป้ายติดรถให้แล้วก็แบบซื้อพวกเหมือน
บิลบอร์ด
ดิจิตอลบิลบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ตามไปดูก็ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีหน้าไปอยู่บนแบบบิลบอร์ดที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่เด็กๆไปแล้วก็ชอบมากเลยครับ
ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันแบบมันมองเหมือนเรามองแล้วก็แบบยิ้มอะไรเงี้ยคนข้างๆก็มองว่าเฮ้ยเป็นใครวะเนี่ยแบบอะไรเงี้ยแล้ว ก็ดีมีความสุขครับมันแบบ ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสแบบได้มาเจออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
เออเรียกว่าโตเกียวแตกไหมฮะ
โอ้ไม่แตกแล้วครับ <laughs> ก็ใช้ชีวิตกันแบบปกติอะไรเงี้ย ก็ดีใจมากกว่าที่คนตามมาดู
เออ
เหมือนวันที่เราขึ้นเราเห็นแฮชแท็กไหมว่าแบบติดเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีตามดูเพราะว่ามีพี่ๆในทีมเขาก็จะคอยอัปเดตเราตลอดเรื่อง feedback ของงาน feedback ของการแบบไป
อ่า
press ที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
อย่างนอกจากไปงานเราได้ไปพักผ่อนเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ก็เสร็จแล้วเราก็ ญี่ปุ่นไม่ได้ไปมาสักพักหนึ่งก็เลยถือโอกาสอยู่ต่ออีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างคะถือว่าได้พักไหมครั้งนี้
ก็ได้พักนะครับดีใจได้ไปดิสนีย์แลนด์นะครับ ดีใจ ดีใจ
ไม่ได้ไปนาน
ไม่ได้ไปนานแล้ว
เออ
ผมชอบดิสนีย์แลนด์มากเลยแล้วก็แบบได้แบบไปเดินกินเดินเที่ยวพอเราโตขึ้นเราก็มีที่หลายๆที่ที่เราอยากจะไปมากขึ้นด้วยนะเราก็มีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยครับ
อ่ะติดใจมากกับโชว์ต่างประเทศ
อะไรนะฮะ
ติดใจไหมเออ
ก็ชอบนะหมายความว่าจริงๆแล้วที่ไหนที่มีคนรอดูเราเราก็อยากจะไปทุกๆที่ครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ไปขอบคุณมากกว่าที่จริงๆแล้วเขาก็ ติดตามเราแบบชอบงานเราแบบให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปร้องให้เขาฟังแบบทุกๆที่อยู่แล้ว
เออจริงมีติดต่อมาเยอะไหมครับกับงานต่างประเทศ
ปีนี้แพลนไปไหนไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วก็ด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้ บางประเทศก็ยังไปไม่ได้หรือว่า บางประเทศก็ยัง ไม่มีติดต่อมาหรืออะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็จริงๆแล้วก็มีนอกจากอันนี้ก็ มีเข้ามาแล้วก็มีคุยกับทางทีมอยู่ตลอดเลยครับมีป้าบีครับ
มีที่ไหนบ้างที่ติดต่อเข้ามาประเทศไหนบ้าง พอเรา
ก็จะมีใกล้ๆนี่ก็มีหรือไกลๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายรูปแบบงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีหลากหลายมีไปขึ้นงานเขาหรือให้เราไปโค้ชงานอะไรเงี้ยก็มีหลายแบบครับผมใช่ครับ
มีโอกาสได้ไปไหมคะ
ก็คิดว่าอยากจะมีโอกาสได้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสได้ไปก็ ไปแน่นอนครับไปแน่นอนอยากไปครับ
เออไอ้จริงรู้สึกไงที่คิวคอร์สทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
โอ้ยเดือนนี้เริ่มว่างนะครับ
อ่าเอาเลยขายหน่อยขายหน่อย
เนี่ยกลับมาก็2 วันนี้วันนี้ทำงานวันแรกเลยเนี่ย
เออขายหน่อย
ยังรับได้อีก
โอ้ย billkinentertainment@gmail.com นะครับ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ
เออ
ที่เราทำได้นะ
เอออาฝากถึงแฟนๆและการต่างประเทศด้วยที่แบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจอกัน
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆก่อนเลยที่ ชื่นชอบติดตามแล้วก็เหมือนกับว่าให้คุณค่ากับงานที่เราตั้งใจนำเสนอมุมมองทัศนคติของเราอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอยากจะไปเจออยากจะไปขอบคุณอยากจะไปทักทายทุกๆคนต่อหน้าอยากจะไปแบบมองตาใกล้ๆขอบคุณจริงๆนะครับแบบถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมก็ อยากไปทุกๆที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่ว่าในอนาคตด้วยเรื่องของโอกาสหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ทีมงานทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม
แอบแซวนิดนึงชุดบนเวทีของพีพี
ครับ
แหวกมาก
ฮะ
เรามีความคิดเห็นยังไงกับชุดนี้คะ
ก็เป็นความชอบของเขาเป็นความชอบเขาก็เลือกเรื่องชุดอะไรเงี้ยพีพีเขาก็จะเหมือน
เออ
lead อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็จะแบบชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยก็ดีครับดีที่เห็นเขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วเขาก็มั่นใจแล้วเขาก็ทำมันออกมาได้ดีครับ
เออรู้สึกไงกับความแซ่บขึ้นเรื่อย
ก็ มันก็คงเป็นตัวตนของเขา ที่พัฒนาแล้วก็เหมือนกับว่าเติบโตไปเรื่อยเขาก็คงแบบมีหลายๆพื้นที่ที่เขาอยากจะไป explore มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่เขาเห็นเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะจริงๆตั้งแต่เราเจอกันแรกๆอะไรเงี้ยเราเคยคุยกับเขาในก่อนที่เราจะเข้ามาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็ มีความกลัวหลายๆอย่างมีความกังวลหลายๆอย่างในวันนี้ที่เราเห็นเขาเติบโตขึ้นเขาเก่งขึ้นเขามั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สนับสนุนครับ
ๆเออ เออแต่ว่าเขาแซ่บไหมคะ
เขาก็แซบอยู่แล้ว เขาแซบตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนผู้จัดการเขาอะ
ไอ้จริงๆแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
อ่านว่าอย่างกินเติบโตยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราตกแต่ละชุดที่เขาใส่เราตกใจไหม
ก็จริงๆเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาส่งรูป fitting อะไรเงี้ยก็ดีครับก็รู้สึกว่า เราดีใจมากกว่าที่เราเห็นเขาแบบมั่นใจเห็นเขาแบบ มีได้คิดได้ทำในอย่างที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกคนหมายความว่าแฟนๆทุกๆคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยทุกคนก็สนับสนุนให้เขาทำในแบบที่เขามั่นใจแล้วก็มันเป็นตัวตนเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
มีช่วยเลือกช่วยสกรีนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออแบบว่าจะขึ้นคู่กันเนาะ
โอ้ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ ไม่คือถ้าเขาชอบอะไรเขามั่นใจอะไรเราก็สนับสนุนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าหมายว่าเราก็ คอมเมนต์ในงานของเราเนี่ยผมว่าเรื่องชุดมันเป็นเรื่องแบบตัวตนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องงานเพลงอะไรเงี้ยเราก็มีช่วยคุยกันตลอด
เออ อย่างหลายคนแซวว่าเราจะแซ่บบ้างไหมคะตามเขา
อะไรนะฮะ
เออ
<laughs> ไม่เราแบบมาแบบคนละทางกันเราแบบทางนิ่งๆนิ่งๆครับน้อยๆ
พี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งมิดเดียว
พูดถึง fan meeting ที่จะถึงนี้หน่อย
แฟนมีตเดี่ยวเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกงานที่แบบใกล้มากๆอะไรเงี้ยหลังจาก Summer Sonic อะไรเงี้ยก็อีก ประมาณเดือนนึงเนาะวันที่8เลยก็เตรียมตัวเต็มที่เพราะจริงๆงานนี้เราก็ไม่ได้มี PP มาช่วยด้วยอะไรเงี้ยมันก็ว่าเราต้อง lead งานนี้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยกับ ทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยเราก็เตรียมตัวเต็มที่แล้วก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะทำให้เรา ได้ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอยากจะเก่งขึ้นอยากจะมีพัฒนาการอะไรเงี้ยอยากจะทำโชว์ให้มันแบบ ที่มันพิเศษให้คนแบบรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการแบบสละเวลาเสียเงินมาดูอะไรเงี้ยผมก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆ flow ทุกอย่างก็นิ่งนิ่งแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการซ้อมแล้วครับ
จริงๆเครียดว่าพอมาอยู่เหลือคนเดียวแล้วหลายคนคาดหวังว่าจะต้องมีความพิเศษเกิดขึ้น
ก็กดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็จะมีพีพีอยู่ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ใช้เดี่ยวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเราก็คงแต่ผมว่าจริงๆแล้ว พอตัวเราทำงานหรือตัวพีพีทำงานหรือว่าเวลาเรามาอยู่ด้วยกันอ่ะผมว่ามันเป็นเคมีคนละแบบแล้วมันเป็น ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าใน part ของการที่เราจะต้องมาทำงานคนเดียวเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุด
พอแย้มได้ความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
ความพิเศษเหรอฮะ ก็ เฮ้ยมันจะบอกได้เหรอเนี่ยความพิเศษเหรอความพิเศษก็จริงๆพอเราเป็นศิลปินเป็นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเราก็คงพยายามจะดึง
เรียกว่า
element หลายๆอย่าง
อ่า
ในตัวตนของเรามาอยู่ใน fan meet ครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วเราออกไป เล่าเรื่องราวของตัวเราอะไรเงี้ยตัวตนของเราเป็นยังไงในมุมไหนที่เราเป็นอยู่เราก็คงจะดึงหลายๆ element นั้นมาบวกกับแล้วก็คงจะมี แขกรับเชิญมาแบบทำให้สีสันของการทำ fan meet มันก็สนุกขึ้นทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยส่วนจะเข้ามาทำยังไงก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำให้มันพิเศษแล้วกันแต่ว่ายังไงเดี๋ยวรอดูดีกว่าครับผม
ความพร้อมของตัวเองตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เรียกว่า เออ
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ให้สัก70แล้วกันเพราะว่ายังซ้อมไม่จบครับยังซ้อมไม่ถึงครึ่งเลยครับผม
อ่า เออ
เดือนนี้ก็คือมีแต่คิวซ้อมนะครับถ้าไม่เห็นหน้าก็คือซ้อมครับใช่
อันนี้ว่าฟินแน่
ก็คิดว่า ฟินแน่ๆไหมก็หวังว่าจะชอบดีกว่า
ๆเออ
พี่เบลสุพลก็เต็มที่มากๆพี่เบลสุพลใช่
เออ
มีพี่เบลขึ้นเวทีด้วยป่ะคะ
ก็เนี่ยผมอ้อนอยู่ทุกวันเลยครับถ้าทุกคนแบบบอกเขาอยากให้เขาขึ้นเหมือนกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ผมก็คุยเขาเฮ้ยผมทำให้เขาเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีอะไรเงี้ย ฮะเป็นแบบเพลงขายเพลงไปฟังกันเยอะๆนะ
พูดถึงเพลงแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นวันละล้านล้านวิวเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็ดีใจดีใจที่ มันกดดันมากหมายว่าเป็นเพลงแรกที่เรา ลงมาทำเองเยอะขนาดนี้ลงมา lead งานศิลปินเยอะขนาดนี้บวกกับออกมาทำค่ายของตัวเองเปิดบริษัทดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็ บวกกับมันเป็นเพลงจั่วของ EP ที่เรากำลังจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันมีความกดดันหลายอย่างมากๆอะไรเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ปล่อยมาแล้วคนแบบชอบคนแบบสนับสนุนแล้วก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบพร้อมจะสู้ต่อพร้อมจะไปต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคนะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ